เกลียดละครแต่ก็ดูมันทุกตอน เกลียดคนใจร้อนแต่ก็ชอบมวย เกลียดคนรวยนักชอบดูถูกฉันแต่เมื่อคืนเพิ่งฝันว่าถูกหวย เกลียดใครจะได้เจอมันทุกวัน เกลียดคนผิดนัดแต่ฉันก็เคย เกลียดจังตอนแห้งปวดหัวตอนเช้าตกเย็นกินเหล้าไม่ได้หยุดเลย ชีวิตคนสับสนวุ่นวายเพราะหัวใจมันคล้ายไม่บรรยาย ถึงฉันเกลียดแต่ฉันก็ต้องการ ไม่ว่าใครๆเกลียดความรักที่ทำให้เราต้องเสียใจ
私はもっともっともっと欲張りわがままになる。このままあなたをギュッと閉じ込めたいの。見ているだけ思ってるだけと
แล้ว
決めてた
วันนี้เรามาร้านญี่ปุ่นเนาะร้านชื่ออะไร
けど俺はちょっとでも
โกไรอ่ะ
ทาโกรายะ
長くこうして隣にいたいよ。
ค่ะวันนี้ก็มี
どっかですごい渋滞して
เกนเทอริยากิด้งนะคะเอามาเป็นของพี่เบนนะคะรายการนี้
ครับ ซูชินะครับ แล้วก็เป็นเนื้อปลาสด
ปลาสด
อยากกินไปได้ แล้วก็เป็น
อันนี้เป็นซาซิมิอันนี้หิมะ
สดเลยครับ
พี่ภูมินะคะ วันนี้พี่ภูมิมาแทนพี่มิ้นค่ะ พี่มิ้นกลับไปแล้วทิ้งเราไว้ แล้วก็รายการสุดท้ายวันนี้ของแบงค์ เป็นอะไรโชว์หน่อยโชว์หน่อย กินเลย เป็นแซลมอน โอเค
กินแล้วจ้าเกือบจะหมดแล้ว
ตอนนี้เราออกมาจากร้านเราแล้วนะคะ ร้าน โทระยะ โอเค
คนธรรมดา วันนี้คนน่าจะเยอะ
นี่อยู่ตอนนี้เราอยู่แชทวูดแบตเตอรี่เซ็นเตอร์
見つめてずっとずっとずっと背伸びしてでも追いつきたくて
นี่
からかわれるの好きだけど
ไปทะเลต่อครับ อะไรครับ
ค่ะ
อะไรครับ
หัวหินคิดถึงเมืองไทยนะคะโอเคตอนนี้ก็บรรยากาศก็ยังมีฟูดคอร์ทเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อพี่เบน
ไปดีวายครับ
ไปดีวายกันวันนี้ค่ะ ใช้เวลาไม่มาก
อิ่มมาก
อิ่มใจ
ขอสามคำ ขอสามคำ
อิ่มใจมาก
อิ่มใจมาก
ขอสามคำครับ
อะไรขอสามคำค่ะ
อิ่มโคตรโคตร
อิ่มโคตรๆตอนนี้เดี๋ยวตอนนี้ก็จ่ายเงินเนาะค่าจอดรถที่ออสเตรเลียนะคะ
ขอสามคำครับ ขอสามคำ มีวิญญาณตัวหนึ่งเดินผ่าน ก็ถ้า
เขาบอกกันว่าถ้าเกิดว่าเรามากินอย่างเงี้ย เราก็ไม่ต้องเสียค่าจอดรถเนาะ ใช่
เพราะฉะนั้นก็ต้องมากินนะครับ
ใช่
ค่าจอดรถก็หนึ่งในสิบนะครับ
ใช่แล้วซึ่งมันก็แพงเพราะฉะนั้นถ้าจะมา
แพง ที่สุดในโลกหนึ่งในสิบ
จะมาจอดรถข้างในนี้ก็ต้องมากินมาซื้อของอะไรอย่างนี้นะคะ
ครับ
จะคุ้มกว่า เนาะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะขึ้นรถนี่คือรถพี่ภูมิพี่ภูมิพานี่เดินทางกันแล้วเนาะ
พี่ภูมิครับ อ่าเดินทางแล้วโอเค let's go
โอเค let's go ค่ะ ไทยตอนนี้เราก็อยู่ที่ ดี วาย ใช่ปะ
ครับ
ดี วาย Beach นะคะ นี่คือบรรยากาศรอบๆ บรรยากาศรอบๆ
นะครับก็ส่วนใหญ่ถ้าหน้าร้อนนะครับ คนก็จะมาเล่นทะเลกันครับ
กลิ่นกลิ่นคือ กลิ่นนี่แหละ
กลิ่นมันเหมือนหอย oyster เลยอ่ะ
คือกลิ่นนี่แหละ
ก็ไม่รู้อะไรทำให้เรา
อันนี้ ready ที่จะไปแล้ว แต่ว่าแต่ละคนแบบว่า ไม่มาเดิน
โดยเฉพาะคนนี้นะครับ เตรียมเตรียมมาอย่างดีครับ ตั้งแต่หัวจรดเท้าครับ คนนี้นั่งนะครับ นั่งถอดรองเท้าครับ
เอาเอาเอานี้ขึ้นไปด้วยนะ
อ๋อเนี่ยคือ
ว่ามีแค่ฉันและมีแค่เธอที่อยู่ด้วยกันเท่านั้นในโลกใบนี้มีเพียงแค่เราที่อยู่ด้วยกันสองคนกระซิบฉันเบาๆเอาสิไม่ต้องอายว่าเธอรักฉันแค่ไหนอยากรู้ One two three four five I love you six seven eight nine I love you every day and night I love you oh my darling oh oh my darling
อย่า
บรรยากาศ
อย่าประมาทนะมันเปียกได้
อืมอืม
อะไรนะ
อย่า
คลื่นมันแรงอย่าประมาท
คลื่นแรงมากตอนนี้นี่คือบรรยากาศเนาะ โอเค
โอ้อยากถ่ายรูปเหมือนกันนะเนี่ย
วันนี้บรรยากาศดีค่ะ ถ่ายรูปกันใหญ่เลย
ผมอยู่นี่มา ผมอยู่นี่มาสามสิบปีแล้ว
ตอนนี้เราก็มาอยู่ นะ เล่นน้ำแล้ว
อะไร
ดูน้ำสองคนนี้นะคะ สนุกมาก อุ้ยน้ำมาแล้ว น้ำมา
ขอเดินข้างเธ เธอก็คงไม่รู้หรอกว่าปากและใจมันไม่เคยอยู่เยื้องกัน ขอเดินจูงมือ หวังว่าคงไม่ถืออะไรไม่ใช่ไม่ไหวก็เพราะรักเธอจะล้นใจ จะบอกว่ารักรักเธอรักเธอ จะบอกชอบนะชอบเธอชอบเธอ หัวใจฉันคิดยังไงไม่รู้เล
เดินกันอยู่สองคนค่ะพี่เบสกับพี่คูม
ย รักเธอไม่มีปิดบังใจ
ครับ
เป็นไงบ้างคะตะโกนเลย
ของฉันไม่มีปิด
โอ
ดังๆเลย
ใคร
เคครับ
โลกกลมๆจะโตแค่ไหน
ก็สนุกดี
ไม่อาจปิดหัวใจฉันได้เลยรักเธอไม่มีปิดบังใจของฉัน
สนุกดี เด็กจมน้ำ เดิน
แต่ว่าที่นี่ก็จะ safety ครับ
ไม่มีปิดใคร
ก็จะมีพนักงานดูแล
คิดยังไงก็พูดออกไปอยากจะเปิด
คนดูแล
พนักงานเรียกว่ากาดหรอก
เผยความจริงจากใจให้เธอ
เออเขาเรียกว่าการ์ดนะครับเขาเรียกการ์ดดูแล
ระวังเปียกน้ำระวังเปียกน้ำ
โอ้
คนนี้ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเขาใส่จีนส์มาค่ะ
จีน
คนนี้ก็จีนค่ะดูพี่คูมพี่คูมสั้นเหมือนกันนะคะ
ครับ อันนี้หัวหินนะครับ
ขอเดินข้างเธอ เธอก็คงไม่รู้หรอกว่าปากใจมันไม่เคยอยู่เยื้องกัน
เสียวมาก
ขอ
คลื่นแรงมาก
หอมแก้มเธอ
ระวังนะ
หวังว่าคงไม่ถืออะไรที่ต้องทำไป
เก็บหินได้
รักเธอจะล้นใจ จะบอกว่ารักรักเธอรักเธอ จะบอกชอบนะชอบเธอชอบเธอ
เดินจ้า
หัวใจฉันคิดยังไงไม่รู้เลย รักเธอไม่มีปิดบังใจของฉันไม่มีปิดใคร
อันไหนอะ สีเขียวนะคะ
โลกกลมๆจะโตแค่ไหนไม่อาจปิด
อาจจะใช่เปล่า
เหมือนหินเลยลักษณะ
หัวใจฉันได้เลยรักเธอไม่มีปิดบัง
หอยเปล่า
เหมือนหอยหรือหินนะคะ
ใจของฉันไม่มีปิดใคร
มันเป็นหินครับ
โอเค
คิดยังไงก็พูดออกไปอยาก
หอยหรือหิน
หินหรือหอย
จะเปิดเผยความจริงจากใจรักเธอไม่มีปิดบังใจของฉันไม่มีปิดใคร โลกกลมๆจะโตแค่ไหน
ยาวไกลนะครับเส้นทาง
ไม่อาจปิดหัวใจฉันได้เลยรักเธอไม่มีปิดบังใจของฉันไม่มีปิดใคร
โอ้ย เส้นทางนี้ยาวไกล โอ้ย
คิดยังไงก็พูดออกไปอยากจะเปิดเผยความจริงจากใจเก็บมันไว้
ผ่านไปเรื่อยๆนะคะ
ไม่ได้เล
โอเคตอนนี้เรา
ย อยาก
เสร็จแล้ว
ก็กลับ
เฉล
แล้วเรากำลังจะกลับจากอะไรนะ
ยข้างใน ที่
จาก ดี วายไปแชทวูดครับ
ดี วาย Beach ค่ะ
โปรดเถิดนะ
งั้นเดี๋ยวเราไปก่อนนะ
นะนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายโคบ๊ายบายแบงค์บ๊ายบายค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ
เธอคนดี ขอให้เธอ ได้เขิ
ระวัง
นอาย รักเธอไม่มีปิดบังใจของฉันไม่มีปิดใคร
นี้เราอยู่ในรถนะคะ
อยู่ในรถนะครับก็ ออกจากแชทวูดนะครับ
ชาร์จมาแล้วใช่
ก็เดี๋ยวจะให้พีทนะครับถ่ายบรรยากาศให้ดูครับ
โอเคค่ะ เรามาดูกันเนาะก็ไม่รู้ คนข้างหน้าก็มีแบงค์นั่งอยู่นะคะ แล้วก็ พี่คูมขับรถ อ่าไม่รู้เห็นไหม
ไม่เอาแว่นอันนั้นเหรอ
อ้าวแว่นหาย
ไว้ของพี่คงค่ะ
แว่น
อุ้ยแป๊กเลย
อ้าว
พี่ของพี่ของพี่พี่
เฮ้ยหายไปไหนอะ
นี่ค่ะ พี่คงขับรถอยู่
สวัสดีครับ
กำลังหา
วายใครครับ
แบงค์อะแบงค์ ผัดกันถ่าย
แว่นหายไป นี่ครับสถานีตำรวจครับ
นี่ค่ะ ตรงไหนแล้วเนี่ย
นี่ครับ <laughs> เลยครับ
ไม่ทันแล้วค่ะไม่ทันอุ้ยข้างนอกแสงแสงมัน
ร้อนมาก
ย้อนเนี่ย
อ้าวคิดว่าจะมาหา
ตอน ตอนนี้เรากำลังคุยกับพี่มิ้นอยู่นะคะตอนแรกจะไปหาว่าจะไปไม่ได้แล้วไปไม่ทันแล้ว
เออ
อ้าวอุตส่าห์อุตส่าห์อุตส่าห์ไม่เสร็จไปบอกแต่ตอนบ่ายแล้วว่าฉันออกแล้วนะ
เออ เพิ่งเพิ่งได้เนี่ยตอนนี้คุยกับพี่มิ้นอยู่นะคะพี่มิ้นกำลังไปสนามสถานีเอ้ยสนามบินถึงแล้วเนาะ
อ่า สนามบิน
เออ
ซิดนีย์ครับ
วันนี้แกกำลังจะกลับไทย
ถึงแล้ว
แล้วนี่เตรียมเตรียมของเสร็จยังครับเนี่ย
ถึงแล้ว ไม่ตอนเช้าแม่บอกกระเป๋าไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียมอะไรเลยเตรียมชั่วโมงสุดท้ายก่อนมาสรุปคือแบบว่าไม่รู้ใส่อะไรมาเสื้อสามตัวกางเกงสองตัว
อ้าว ไปซื้อที่โลตัสที่บ้านเราก็ได้อะ
เออก็คงต้องเป็นอย่างนั้น
เออร้อยเก้าเก้า
คือได้มาเสื้อสามตัวกางเกงสามตัวแค่นั้นอ่ะมีแค่นั้นอะ
เออ
แล้ว
แล้วก็ใส่ซ้ำเอา
อ๋อแล้วตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
รอเช็คอินอยู่คนเยอะมาก
อ๋
โอ
เลย
อ
้
เป็นช่วงเทศกาลพอดี
เฮียเรามาบอกบอกให้พี่มินโชคดีกันดีกว่า safe trip
โชคดี ครับ
โอ้ไอไอไอเราลูกสาวรอไงรอไงไม่มีใครไม่ไม่โทรมาไม่อะไรไง
ไม่เห็นเพิ่งเห็นเองน่ะเพิ่งเห็นข้อข้อมูลเอ้ยข้อความข้ออะไร
อ๋อ
นั่นไงโถ่ย
เอ้ ย
อ่า
แหมแล้วเมื่อวานแล้วบอกให้เขาโทรปลุก
<laughs>
เออก็ก็อุตส่าห์บอกด้วยนะคือเออถ้าถ้าถ้าเจอกันก็โทรมาก็ก็โทรมาปลุกละกันจะได้แบบเออเราไปชั่วโมงเดียวก็ถึงแล้ว
เออ อุ้ยไม่เป็นไรเจอกันเมืองไทยเนอะ
อ่า
เออคงต้องไปเรียน
โชคดี safe trip ครับ
ครับโชคดีครับ
อ่ะแบบบอกบอกหน่อยเร็ว
เดินทางโดยสวัสดิภาพครับ
บอกบอกบอก bye bye เร็วแบงค์เร็ว
โอเค จ้า
เร็วพูดเร็ว
เออ
โอเค
เออ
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 เอ
เออหนึ่งเออสอง
อ
เออเออขอให้ขอให้มี
เออ
เออ
ชีวิตรอดปลอดภัยแล้วพี่โชคดี
จ้า
พี่คุมเอาไหมพี่คุมไหมพี่ไม่รู้จักปะพี่ไม่รู้จักเออไม่รู้จักเออไม่รู้จักเอ้ยงั้นเดี๋ยวเออเดี๋ยวเจอกันที่เมืองไทย safe trip นะครับจะขึ้นเครื่องแล้วบอกหน่อยนะ
ไม่รู้จัก โอเคครับแล้วเจอกันครับ
โอเคคนเยอะสัตว์
ครับโชคดีครับ
เออฝากซื้อยาดมนะ
อย่าดม
จ้าวะ
โอเคจ้าแค่นี้นะ
ครับ
จ้าจ้า
โชคดีครับบ๊ายบายเจอกันเมืองไทยครับมีเบอร์เราส่งมาบอกด้วยนะเบอร์เมืองไทยอ่ะ
ครับโชคดีครับ
โอเค
ครับบ๊าย
เ
บ๊ายบาย
บาย
โอเค
โอเค จบแล้วโชคดีมากกำลังจะกลับเมืองไทยคนแรกเลยของกลุ่ม
โอเค
โห
อันนี้เรากลับ ปีหน้าครับ
ปีหน้า
<laughs>
เรากลับอีกประมาณกี่อาทิตย์นะสองสามอาทิตย์ อ๋อโชคดีโชคดี
รักที่เห็นที่พบนั้นมีอยู่จริง รักที่ไม่เห็นไม่พบก็มีอยู่จริง อยู่ที่ว่าใครจะทานต้านไหวส่วนตัวฉันขอแค่เพียงคนมีใจ ผ่านมาแล้ว ขออย่าเพิ่งไป oh. เชื่อว่ารักที่แท้ต้องมีที่มา ฉันเชื่อว่ารักทุกรักต้องมีเหตุการณ์ อาจจะดูเป็นบังเอิญเหมือนแค่ฝันเธอเชื่อไหมหัวใจมีมากกว่านั้น เรื่องแบบนี้ต้องคอยเวลาเท่านั้นจริงๆ ขอสักคนที่มีหัวใจอยู่ในนั้น หัวใจตรงกับฉันมาเอาความรักฉันไป Oh I just wanna be เธอเธอได้ยินไหม เธออยู่ตรงที่ใด Oh, oh
ถ้าได้ยินแล้วก็คอยเดินผ่านมา ได้ยินแล้วก็คอยรีบเข้ามา เข้ามาลองเอามือวางที่หน้าฉัน เธอเชื่อไหม เรื่องหัวใจที่ตรงกัน เธอเชื่อไหม รักของฉันนั้นมีจริง
ขอสักคนที่